สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจกันแล้วนะคะ วันนี้เอาสูตรโดนัทอร่อยๆ นุ่มละลายในปากเหมือนใส่ไข่มาฝากกันนะคะ ซึ่งสูตรนี้บอกเลยสามารถทอดทำขายได้นะคะ พร้อมเทคนิคการทอดไม่ให้อมน้ำมันด้วยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ ทานเจแล้วไม่ลดหวานแน่นอนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำขายได้นะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกเราจะใช้กล้วยนะคะ กล้วยในที่นี้เนี่ยนะคะจำนวนร้อยกรัม ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมก็ได้ กล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ กล้วยหอมก็จะได้กลิ่นอีกแบบหนึ่ง กล้วยน้ำว้าก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัววันนี้ใช้กล้วยน้ำว้านะคะ และ ก็ใช้นมค่ะ ผสมยีสต์นะคะ พักส่วนนี้ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อยีสต์นั้นขึ้นฟูนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะ คนส่วนผสมของยีสต์นะคะ ให้กระจายตัวนะคะ แล้วพักส่วนนี้ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ รอจนยีสต์นั้นทำงานได้เต็มที่ หลังจากนั้นใส่เกลือแล้วก็ใส่ในส่วนของพอยีสต์ทำงานได้เต็มที่ สิบถึงสิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่ใส่ในส่วนของกล้วยบดนะคะ ที่เราบดละเอียดไว้เมื่อกี้นั่นเองค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วพักส่วนนี้ไว้อีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราไปเตรียมแป้งกันนะคะ เราจะใช้แป้งขนมปังนะคะ และตามด้วยส่วนเปียกนะคะ ที่เมื่อกี้เราผสมไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนนะคะ คนแค่เบามือนะ ในช่วงนี้เราไม่จำเป็นต้องแรงนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้กลูเตนนั้นทำงานได้เต็มที่นะคะ คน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 นะคะ พอแป้งนั้นจับตัวเป็นก้อนนะคะ โดยเทคนิคของตัวเองอะนะ จะทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยมานวดนะคะ เพื่อให้กลูเตนนั้นทำงาน แล้วก็ทำให้เรานวดง่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นพอ สิบห้า สิบถึงสิบห้า นาทีเราใส่เนยนะคะ ทีนี้เราเริ่มนวดนะคะ การนวดจะง่ายขึ้นนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ พอจับตัวเป็นก้อนในลักษณะอย่างนี้ เราเอาลงมาบนท็อปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้นวดง่ายนั่นเองค่ะ การนวดบนท็อปนะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ นวดออกจากตัวนั่นเองค่ะ ค่อยนวด ค่อยๆนวดนะคะ ออกจากตัวออกไปนะคะ นวด นวดนะคะ แล้วก็ฟาดนะคะ เพื่อให้มันเร็วมากที่สุดนะคะ ก็คือนวดง่ายนะคะ การฟาดเนี่ยจะทำให้เรานวดได้ไวและง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นวดออกจากตัวไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนนะคะ ในส่วนของโดนัทนั้น ส่วนของแป้งนั้นไม่ติดมือค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เอาไปเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นฟูนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าอากาศร้อน สาม สามสิบ นาทีก็อยู่แล้วนะ ได้ในลักษณะอย่างนี้ เอามาขึ้นรูปค่ะ ค่อยๆขึ้นรูปนะคะ ขึ้นรูป ขึ้นรูป ขึ้นรูปแต่ละอันเลยนะคะ ตบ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 มันนะคะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางให้เป็นโดนัทนั่นเองค่ะ อาจจะเจาะหรือใช้นะคะในส่วนของที่เจาะนะคะ เจาะลงไป หรือใครจะเจาะแล้วก็ทำเป็นวงกลมนะคะ ทีนี้มาขั้นตอนสำคัญค่ะ ถ้าไม่อยากให้อมน้ำมันนะคะ สิ่งแรกที่ต้องรู้คือต้องทำน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอเวลาทอดเนี่ย ปรับน้ำมันเป็นกลางนะคะ ปรับไฟเป็นกลาง หลังจากนั้นค่ะ ทอดนะคะ ด้านละหนึ่งนาทีค่ะ แล้วพลิกกลับค่ะ แค่นี้เราก็จะได้โดนัทเจนะคะ เรามาคลุกน้ำตาลนิดนึงแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถต่อยอดทำขายในเทศกาลกินเจนี้ได้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ